สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ใน ดี พี บัต Nobody และทีมงานก็จัดให้อีกแล้วครับตรงนี้เป็น Nobody ปะทะกับไฮแลนด์ใครชนะรอบชิงแน่นอนใครชนะเนี่ยชนะเลิศแน่นอนนะครับรอบชิงน่าจะไปเจอกับบาจิแกนนะครับแต่ว่าครั้งนี้ใครจะเหนือกว่าใครมาดูกันเพราะว่าตอนนี้ไฮแลนด์พิกก๊อตแค่สี่ดาวม่วงนะแต่ของเรานี่ห้าดาวไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop
เอาละครับเราผ่านอะไรมาบ้างรอบสามสิบสองทีมเจอ อันนี้นะไฮเปอร์นะครับไฮเปอร์ดีไฮเปอร์ดีผ่านมาได้นะครับรอบสิบหกทีมเนี่ยครับรอบสามสิบสองทีมเข้าสิบหกทีมนะครับเจอไฮเจอจีน่าวูดครับบอกเลยเราชนะจีน่าวูดมาได้อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆในไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมไม่ได้อัดคลิปมาไว้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าใช้พิกกอตคุ้มค่ามากสมแล้วที่เป็นพิกกอตห้าดาวนะครับผมแต่จีน่าวูดพิกกอตห้าดาวม่วงนะครับพิกกอตห้าดาวม่วงเอาเรื่องจัดผ่านมาได้นะครับ แล้วก็เจอ G เจอ G J G Z Z นะครับแล้วก็เจอ T M J อันนี้ต้องบอกเลยยืนอยู่เฉยๆก็ชนะนะครับด้วยฮาคีราชันนะครับบอกเลยเราติด stun นะครับแต่นี่ครับรอบรองชนะเลิศมาเจอไฮแลนด์อ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันก่อนก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผม พิกก๊อตมาตรงนี้ห้าดาวนะครับห้าดาวแล้วเป็นเรื่องของ passive นะครับเดี๋ยวห้าดาวโมเรามารีวิวให้ดูอีกทีนึง passive ตรงนี้ครับ อะไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ที่ไม่ติดคีลด damage ลาน ระเบิดต่อเนื่องฝ่ายเราได้รับลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือผลดีของห้าดาวนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปรับชมในอีกห้าวินาทีครับมาเจอไฮแลนด์กันครับเราได้เปิดก่อนด้วยเพราะเราอยู่ฝั่งสีฟ้าแล้วขออย่างเดียวครับขอพิกก๊อตเราอย่าติด stun ขอราชาใต้ดินเราอย่าติด stun ได้ไหมทุกคนได้ต้องกดไลค์ให้กันมาครับจัดทีมเหมือนกันจัดจริงๆแล้วมาจังหวะนี้พิกก๊อตเราติด stun ครับแต่ราชาใต้ดินไม่ติด stun เราก็โดนเปิดก่อนไฮแลนด์ก็ไม่ติด stun เหมือนกันแต่ของเขาครับเปิดมาก่อนแบบนี้เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับติด stun ไม่น่าเชื่อจัดจัดจริงๆนะติด stun อีกแล้วครับแล้วก็พิกก๊อตเขาได้ ulti ด้วยโอ้โห โอ้โห รอเลยครับแล้วดวงต่อยพิกก๊อตด้วยโอ้โห โอ้โห ใครจะไปคิดครับติดโลไปแล้วครับโอ้โหรีวิวแบบใดครับโอ้ไปโกเร็วเร็วร้อยครับไปหวานครับรีวิวพิกก๊อตแบบใดครับ โอ้โห ไม่ได้รีวิวพิกก๊อตแล้วครับแบบนี้ เรียบร้อยฮะ ดวงชัดๆเหมือนตอนที่เราเจอจีน่าวูดนะครับอือนี่สลับกันครับ แล้วต่อยกับพิกก๊อตแล้วพิกก๊อตไปหวันเหมือนกันนะอ่าแล้วครับพิกก๊อตต่างคนต่างไปหวันครับพิกก๊อตมาพีคแค่นี้จริงๆครับ ต่างคนต่างเล็งพิกก๊อตครับแต่พิกก๊อตยังมี passive ของห้าดาวที่ลด damage นะครับลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า คุณจะอาจจะไม่เชื่อแต่พิกก๊อตมีผลนะครับ ดูจักรพรรดิเด็กไว้ให้ดีๆนะครับจักรพรรดิเด็กจะแทงอยู่ตรงนั้นยันสิบ turn ครับ บอกเลยครับจักรพรรดิเด็กจะแทงอยู่ตรงนั้นนานสิบ turn แน่นอนครับแล้วต่อยไปจังหวะนี้ครับ เอาละครับ มาดูกันว่าใครจะถึกกว่าพิกก๊อตห้าดาวมีผลนะครับอย่าบอกเลยไม่มีผลนะครับนี่คือการรีวิวพิกก๊อตที่แท้ true ที่มอบหมาย ความถึกให้กับทั้งทีมครับบอกเลยว่าอัศวินจักรกลเราก็ถึก จักรพรรดิเด็กเราก็ถึกราชาใต้ดินเราก็ถึกนะครับผม ต่อให้เราเดินเปิดก่อนอย่างนี้ครับแต่เราไปวัดกันสิบ turn หรือเปล่ามาดูกันมาดูกันตรงนี้มาดวงเราต่อยครับดวงเราต่อยไปครับปื้บไป อัศวินจักรกลครับระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ย ซอมบี้แมนมาครับ โอ้โหติด stun รัวๆบอกเลยไม่มีพิกกรแล้วด้วยต่างคนต่างไม่มีพิกกรโดนสนามแรงบิดกันมาเราจะถึกมากๆนะครับมีพิกกรห้าดาวอยู่ในทีมนะครับแล้วต่อยมาจังหวะนี้ครับยังรับแรงให้ไหวอยู่ครับยังยืนหยัดได้อยู่ครับอ่าระเบิดเพี้ยกันมาครับต่อยกันไปครับต่อยจักรพรรดิเด็กครับหวีเปี้ยงไปยังรับแรงให้ไหวอยู่ครับต่างคนต่างถึกนะต่างคนต่างถึกแล้ว Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กดูจักรพรรดิเด็กไว้ดีๆครับ จักรพรรดิเด็กยืนได้ยันหว่างครับบอกเลย นี่พี่ก๊อตของเราพลังร้อยล้านด้วยนะเอออย่าอยู่อยู่ในป้าหน้าปกคลิป แล้วซอมบี้แมนไปหวันครับ แล้วก็ค้างไปเลยครับ ค้างไปเลยครับโอ้โหจักรพรรดิเด็กมาครับ จักรพรรดิเด็กเราติดตันนะเมื่อกี้นี้ก็เลยข้าม turn ไปนี่ turn ที่สองเองนะ turn ที่สองครับอ่าแล้วครับปึ๊บไปปึ๊บไปแล้วจิงโจ้มาเลยครับ ศึกดวลไม่ใช่ศึกดวลใช่ศึกดวงเออมา โอ้ดีครับดวงเราต่อยดวงครับป้าไปโอเคดวงติดโล่ไปแล้วครับดวงเราก็ติดโล่เช่นกันเอาแล้วครับจังหวะนี้ค่อนข้างที่จะสูสีแต่เราไม่ได้ขยับตัวเลยนะเราไม่ได้ขยับตัวเลยครับต่อยมาจังหวะนี้ครับ อัศวินจักรกลเราติด stun นะครับ เข้าสู่ turn ที่สามด้วยความรวดเร็วครับดวงหาย stun มาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาขอฟาดครับขอฟาดมาจังหวะนี้ครับให้ดวงเรา buff speed ขึ้นมาหน่อยดวงต่อยอัศวินจักรกลพร้อมกับซอมบี้แมนแล้วเปี้ยงไปจังหวะนี้โอเคยืนได้อยู่ครับแล้วจิงโจ้จิงโจ้โอ้โหดวงติด stun อีกปะเนี่ย โอ้ดวงติด stun ครับแต่ราชาใต้ดินเราไม่ติด stun ครับแต่ราชาใต้ดินเราเพิ่ง เพิ่งหายติด stun ครับ เอาละครับข้าม turn ข้าม turn ข้าม turn ครับ ข้าม turn ข้าม turn โดนสนามแรงบิดไปอีก โดนอยู่ฝั่งเดียวโดนอยู่ฝั่งเดียวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเวอร์ตรงนี้ติดโล่ยังระเบิดเพี้ยโอ้ได้ต่อยจักรพรรดิเด็กยังไงเข้าไหมไม่เข้าเหมือนกันว่ะไม่เข้าเหมือนกันว่ะแล้วไปหวันก่อนด้วยเอาแล้วไงตรงนี้เอาแล้วไงแล้ว Transform Silver ป่าใส่เด็ก ป่าใส่เด็กเด็กยืนยงคงกระพันครับบอกเลยระเบิดเพี้ยกันมา เอาละครับ จักรพรรดิเด็กมา วีปุ้ง เอาล่ะเอาล่ะตรงนี้เรายืนอยู่รอดปลอดภัยแล้วจิงโจ้จิงโจ้มาลุ้นกันครับติดใครติด stun แล้วติด stun สามตัวหน้าครับติด stun สามตัวหน้าแต่เขายังมีไล่ตีอยู่นะเขายังมีไล่ตีสำหรับ ราชาใต้ดินนะครับต่อให้เรา buff ความเร็วด้วงเราขึ้นมาขนาดไหนครับแต่เขาก็มีไล่ตีอยู่ดีครับ มาครับเราก็มาฟาดมาเหมือนกัน ยังไงดิดวงต่อยจักรพรรดิเด็กบอกเลยจักรพรรดิเด็กเราถึกจัดจักรพรรดิเราถึกจัดมาตรงนี้แทงไปเลยจิงโจ้จิงโจ้นี่จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ขยับตัวโอ้โหติด stun ด้วงเราติด stun อีกแล้วด้วงเราติด stun อีกแล้วแต่ยืนถึกยืนทนดีนานจริงครับสำหรับอัศวินจักรกลครับ โอ้โหแถวหน้าเรานี่แบบยืนยงคงกระพัน ต่อยมาไม่เข้า พระเจ้าโอ้อะไรกันครับเนี่ย ถึกเกินไปไหม ถึกเกินไปไหมเนี่ยแหละครับทุกคนสิ่งที่พิกกอนห้าดาวฝากไว้กับทีมครับต่อให้ไม่ได้ใช้ ulti ครับแต่ว่าโคตรถึกครับ สวัสดีครับปุ้ยด้วยครับ โอ้โหตรงนี้จิงโจ้จิงโจ้มาอีก ยังไงติดตันโอ้โหติดตันรัวๆ โอ้แล้วเข้าเฮ้ย turn ที่สามเราไม่ได้ออก ไม่ได้ออกเลยนอกจากซอมบี้แมน คุณพระคุณเจ้านี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกันแล้วดวงโดนต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลยเออ แล้วดวงบอกเลือดลดอีกแล้วแล้วจิงโจ้มาอีกแล้วโอ้โห turn ที่ห้าเข้าไปแล้วครับ turn ที่ห้าอย่างน้อยดวงก็ได้ต่อยเด็กวะอย่างน้อยดวงก็ได้ต่อยเด็กมาโอ้เด็กติดโล่ครับโอเคครับแต่ดวงเราไปหวานสองทีแล้วนะ แต่เราดูเด็กเราไว้ครับดูเด็กเราไว้เด็กเราจะยืนรอดปลอดภัยยัน turn สุดท้ายหรือเปล่าครับนี่ตัวเราจะเยอะกว่าแล้วต่อยด้วงไปแล้วครับจังหวะนี้ขอโล่ด้วงก่อนขอโล่ด้วงก่อนโอเคด้วงติดโล่ครับโอเคครับจังหวะนี้นี่ครับเด็กบอกยืนทั้งวันยังได้เอาเด็กเด็กเริ่มเลื่อนเลื่อนรถแล้วเลื่อนรถแล้วเอาเด็กเอายังไงโอ้โหถึงไม่พอสำหรับการเจอไฮแลนด์งั้นเหรอโอ้โหตรงนี้ ด้วงต่อยไปที่อาสวินจากกวนขอติดโล่ได้ไหม โอ้เป็นซอมบี้แมนติดโล่แล้วด้วงเราไปหวานสามทีแล้ว เอาละครับ transform silver ใส่เด็กเด็กไปหวานไหมเนี่ย โอ้โหเด็กติดโล่ไปแล้ว สนามเร่งบิดมาลงไปนอนครับ เอาละครับตรงนี้เด็กเราเริ่มไม่ถึกแล้วนะเจอไฮแลนด์นะไฮแลนด์นี่ของจริงนะ เอาละแต่ว่าจักรพรรดิเด็กเขาจะลงไปนอนก่อนนะครับจังหวะนี้ เราก็จะได้ปาดฟรี เอาต้องวัดกันที่อัศวินจักรกลอีกรอบหนึ่งอัศวินจักรกลเรายังยืนรอดปลอดภัยอยู่ จักรพรรดิเด็กก็ติดโล่แล้วแล้วก็ปาดมาโอเคยืนได้อยู่ครับแต่ติด stun นี่อู้ปัญหาจริงๆครับระเบิดเพี้ยแล้วก็ของเราครับโอ้โหได้สักทีหนึ่ง ได้สักทีหนึ่งโอ้โหแล้วติด stun ตัวเดียว <laughs> ติด stun ตัวเดียวโอ้คุณพระคุณเจ้ามาซอมบี้แมนบอกขอล้าง จักรพรรดิเด็กไปหวันได้ไหมเนี่ยเออมาสักหน่อยนะเออจักรพรรดิเด็กไปหวันแล้วแต่ไม่มีตันแล้วนะไม่มีตันแล้ว เออ อยากเห็น real time เหรอครับอัดคลิปไปแล้วครับแหมมาช้าไปหน่อยครับอัดคลิปไปแล้วครับรอดูวันพฤหัสนะครับคิวไปวันพฤหัสเลยนะครับผม จักรพรรดิโอ้บอกเลย real time มันมากนะครับทีมงานทำไว้ดีมากนะครับอัดคลิปไปแล้วครับมาดูกันวันพฤหัสแต่คลิปนี้จะลงวันศุกร์นะเพราะฉะนั้นผมจะได้ดูก่อนคลิปนี้แหละฮะ ใครอยากดู real time นะครับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับคลิปก่อนหน้านี้เลย วันพฤหัส ที่จะถึงนี้นะครับ ไปครับโอ้โหด้วงเราไปหวันสี่ทีแล้วว่ะคุณผู้ชม ด้วงเราไปหวันสี่ทีแล้วจะฝากผลงานไหมครับฝากผลงานขอด้วงเขาไปหวันหนึ่งทีได้ไหมเปี้ยงไปโอเค เอาละราชาใต้ดินติดโล่ด้วยครับ แล้วก็ปาดมาครับ Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กแล้วน่าจะไปหวันแล้วนะจักรพรรดิเด็กไปหวันนะครับจังหวะนี้เราด้วงต่อยอัศวินจักรกลครับอัศวินจักรกลเรายังไม่ติดโล่เลยนะอันนี้คือเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่ายังติด stun อยู่นั่นเองด้วงไปแล้วหนึ่งชีวิตครับแล้วด้วงต่อยอัศวินจักรกลนี่เป็นเรื่องที่ดีครับ ขอต่อยอัศวินจักรกลไปเรื่อยๆก่อนครับด้วงเราอย่าไปหวันอีกรอบนึงก็พอมาครับจิงโจ้จิงโจ้ครับอันนี้ไม่มี stun แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบไล่เก็บครับ รีบไล่เก็บครับไล่เก็บไปเลยครับจังหวะนี้ครับ มาครับเดี๋ยวดูซอมบี้แมนเรา buff ความเร็วให้ด้วงครับ ด้วงเราจะได้เฉิดฉายแล้วครับ มาครับตัดสินกัน turn นี้ครับ turn ที่เจ็ดครับ buff มาความเร็ว ซอมบี้แมนฟาดมา แล้วก็ด้วงต่อยด้วงขอยืนไหวไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะเสียชีวิตไปอีกรอบนึงครับ เสียชีวิตไปอีกรอบนึงรอบที่ห้าแล้วป่ะโอ้โห ด้วงเขาเพิ่งเสียไปแค่รอบเดียวครับ เราต้องจริงๆเราต้องต่อยอัศวินจักรกลนะแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราไปหวันคู่เลยครับ พาไปหวันคู่ครับจังหวะนี้ไปหวันครับแล้วดวงต่อยที่อัศวินจักรกลครับพร้อมกับซอมบี้แมนแต่ซอมบี้แมนเราน่าจะหมดแล้วป่ะซอมบี้แมนยังยืนมีโอเคยังมีอยู่ เอาล่ะ ต้องให้ต้องรีบอัศวินจักรกลต้องรีบทำ damage แล้วฮะ ตัวเรายังยืนเยอะกว่านะครับ ถ้าพูดกันถึง late game แล้วอะราชาใต้ดินนี่แหละจะเป็น key หลักในการที่ทำให้เราเลือดเยอะกว่าแล้วชนะครับแล้วครองแชมป์แน่นอนครับจังหวะนี้ต่อยโอเคอัศวินติดโล่ไปแล้วครับแต่อัศวินเรายังไม่ติดโล่นะอันนี้เรื่องที่ดีนะครับแล้วอัศวินของเขาจะไปก่อนด้วยซ้ำครับ ไปก่อนครับ โอเคติดโล่อีกรอบนึงครับแล้วโล่หายมาแล้วต่อยด้วงด้วงต่อยด้วงครับราชาใต้ดินเราถึกไปปะเนี่ยโดนเป็นเยอะๆเลยเนี่ยไม่เป็นไรครับเราได้ต่อยอัศวินจักรกลครับอัศวินจักรกลเขาไปหวันก่อนครับต่อไปก็ลุ้นอย่างเดียวครับอัศวินจักรกลปะทะอัศวินจักรกลครับให้เขาไปปาดที่อัศวินจักรกลเยอะๆครับจังหวะนี้ปาดไปที่อัศวินจักรกลครับอัศวินจักรกลของเราเพิ่งติดโล่นะครับอันนี้ถือเรื่องที่ดีมากๆครับแล้วยังมีสนามแรงบิดอยู่ด้วยครับปาดที่อัศวินจักรกลอีกรอบนึงครับ อัศวินจักรกลไปหวันครับเพิ่งไปหวันรอบแรกครับเท่ากันเลยแล้วปาดไปที่อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลปาดใส่อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลปาดใส่อัศวินจักรกลเลื่อนร้อยแน่นอนโอ้แล้วปาดแถวแถวบนครับสวยงามครับอันนี้สวยงามจัดๆสวยงามจัดๆสวัสดีเกมวรชนะใดด้วยครับบาจังหวะนี้เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะจังหวะนี้เขาปาดใส่แถวล่างปาดใส่แถวล่างเอาแล้วด้วงเราต่อยครับอัศวินจักรกลเลือดเหลือน้อยครับอันนี้ต้องลุ้นให้ สุดท้ายคือลุ้นให้ราชาใต้ดิน ราชาใต้ดินยืนได้ยันจบเกมครับเราจะเป็นฝ่ายชนะครับ เพราะว่าราชาใต้ดินมีเลือดที่เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะตัวเราเยอะกว่าจะได้เปรียบเรื่องเรื่องดวลดวลตัวบังนะครับระดับหัวแถวนะครับ เอาละครับลุ้นอย่างเดียวครับ ลาอัศวินจักรกลเข้าไปหวั่นแน่นอน อัศวินจักรกลเลือดชีวิตเราเหลือน้อยกว่าเขาเหลือน้อยกว่า เราอาจจะชนะได้ครับในในที่นี้เราต้องดูว่าราชาใต้ดินราชาได้ติดลูกไปแล้ว เอาละจังหวะนี้สนามแรงบิดไปเอาละเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าครับสนามแรงบิดมาตอนนี้ครับปาดไปครับไปหวันครับกลับเข้ามาในสนามใหม่ไหมหมดยังยังไม่หมดปาดแถวไหนแถวล่าง อุ้ยด้วงเราด้วงเราไปหวันแล้วจังหวะนี้ ด้วงเขาต่อยอัศวินจักรกลอุ้ยอันนี้จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วปาดใส่อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลน่าจะไปหวันครับ แต่อัศวินจักรกลชีวิตเรายังเหลือเยอะอยู่นะครับ อัศวินจักรกลปาดใส่อัศวินจักรกลจนชีวิตหมดแน่นอนครับอัศวินจักรกลเราจะยืนรอดปลอดภัยยัน turn ที่สิบได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ถ้ายืนยืนครบสิบ turn โอ้โหน่าจะยืนครบสิบ turn ยากครับ น่ายืนครบสิบ turn ยากโอ้โหรอบรอบรองชนะเลิศครับถ้าใครชนะก็ชิงชนะเลิศไปเลยครับ ชนะเลิศแน่นอนครับตรงนี้ เอาละครับเข้าสู่ turn ที่แปดครับฝั่งเราเปิดก่อนด้วยครับ จังหวะนี้ ไปครับ ปึ๊บไปโอเคด้วงอาจใส่ อาจใส่อัศวินจักรกลเฮ้ยเรายังมีซอมบี้แมนอยู่ เรายังมีซอมบี้แมนอยู่เอาล่ะด้วงอัดมาตรงนี้ก็จริง เดี๋ยว Transform Silver สวนคืน ด้วงค่อยไปหวานโอ้โหแล้วด้วงต่อยด้วงก่อนด้วยเหรออุ้ยอันนี้เสียวแล้วครับ อันนี้นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ อัศวินจักรกลเกิดขึ้นมา ด้วงหมดแล้วเหรอ อ๋อด้วงยังไม่หมดด้วงยังไม่หมดด้วงยังมีอีกรอบหนึ่ง ด้วงยังมีอีกรอบหนึ่งอัศวินเนี่ยแหละตัวแท้งของจริงอะโอ้โหอัศวินจะปกป้องนายเองด้วงเกิดขึ้นมาใหม่ปึ๊บ อุ้ยด้วงหมดแล้วเหรอ ด้วงปาดด้วงโดนปาดด้วงสวนคืน อุ้ยไม่ดีแล้วครับอย่างนี้ เออ เรียบร้อยแพ้โอ้โหด้วงหมดก่อน โอ้โหเรียบร้อยด้วงเราเสียชีวิตเยอะไปครับขอแสดงความยินดีกับไฮแลนด์ด้วยครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วนี่ฮะไฮแลนด์เป็นแชมป์ครับโอ้โหสุดยอดจัดๆจริงๆครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดูรอบที่เจอจีน่าวูดด้วยนะไปเจอกันดูในไลฟ์ย้อนหลังแล้วกันนะครับผมโอ้โห เฮ้ยอันนี้เราเราเห็นตั้งแต่ turn แรกแล้วล่ะว่าเราโดน stun นะครับเอาง่ายๆถ้า turn แรกพิกก๊อตเราโดนเอาง่ายๆอย่างที่น้องฮาเล่บอกถ้าใครพิกก๊อตใครเปิดก่อนอะพิกก๊อตใครได้ ulti แทบจะการันตีชนะเลยนะครับผมแต่ว่ามีหลายปัจจัยก็คือโดน stun รัวๆด้วยนะครับผม ต้องไปทำความเร็วราชาใต้ดินเพิ่มเลยไหม <laughs> แต่ว่าเรายื้อได้ดีแล้วครับ พลาดไปหน่อยนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละนะครับผมโอเคฝากติดตามกันไลฟ์หน้าแล้วกันนะครับผมว่าเราจะทวงคืนบัลลังก์แชมป์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ